สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Earth Defense Force ภาคที่ 5 นะครับ ใช่แล้วครับ ตอนนี้นี่ก็เป็นเกมของญี่ปุ่นเกมหนึ่งครับ โอ้ยเพลงแม่งเสียงดังมากเลยไอ้สัสเราเลือกคลาสและ Equipment กันดีกว่า นี่มี Ranger นะครับ เป็น Infantry นะครับ แล้วก็ Wing Diver เป็นตัวละครหญิงที่ติด Jetpack Air Raider แล้วก็ Fencer เป็น Heavy นั่นเอง สายผมน่ะมันต้องนี่สิ Ranger น่ะมาเปลี่ยนสีก่อน มา เราต้องเอาสีนี้ครับ เรียบร้อย ทีนี้เราก็เหมือน Mobile Infantry แล้ว
บอกอะไรให้อย่าง ผมคนบัวโนสไอเรสจะล้างบางไอ้แมลง
เรามา Start Mission กันเลยดีกว่า ด่านที่ 1 ตารางของวันนี้
You see, today is open house, and we're expecting a lot of visitors.
โอ้วันนี้ โอเค
It's gonna be a busy day.
ให้โอกาสกูแปลหน่อย คือผมไม่สามารถพูดแทรก
You might be familiar with directing.
ระหว่างแปลเอา มา เรามาเริ่มฝึกกันเลยดีกว่า WASD เพื่อเดิน
Nice.
เยี่ยม
Not bad.
โอเค โอเค not bad ผมชอบท่าจริงๆ ท่ามันคูลมากเลย not bad เย้สอบผ่านแล้ว เย้
Let's get to work then.
ไปทำงานกันเลย ช่วยเดินเร็วกว่านี้ได้ไหมครับ ขอบคุณครับ อ่ะ ค่อยๆ
Keep up. The bottom of the base is huge.
keep up keep up เฮียอะไร กูแซงมึงแล้วเนี่ย
It's easy to get lost. Monsters! Run!
สัตว์ประหลาดนี้เร็วอ้าโอ้
Don't worry, it's fine.
ไม่ต้องห่วง มันปลอดภัย คือมันมีคนตะโกนอะแล้วคือมึงโอเค กูไปก็ได้ ผมเป็นคนแปลช้านะครับ บางทีก็จะแปลทันทีบางทีก็ไม่ ยิ่งเป็นประโยคยาวๆ คือผมไม่สามารถพูดแทรกได้ ผมเป็นคนแบบนี้
I'm opening the gate now.
โอเคจะเปิดประตูแล้วนะ ไปแล้ว เย่เย้
Answer me!
เท่ ว่ะ
What happened? He was eaten! George was eaten!
จอร์จถูกกิน โอ เค
Don't worry.
ไม่ต้องห่วงหรอก
Soldiers love making jokes like these.
พวกทหารชอบเล่นมุกแบบนี้ <laughs> กูว่ามันไม่ใช่มุกนะเพื่อน เฮ้ย นั่นมัน Metal Gear
After the end of World War II, the world was split into two. East.
โอเค เราต้องหยุดเล่นมุก Metal Gear
No need to be nervous.
ไม่ต้องตื่น ตระหนกไป
Behind this gate is...
โอเค
Huh?
เฮ้ยเหี้ยแมงอ้ากูอย่าเอากูดูตูดมดอยู่เนี่ยไอ้สัส Oh no what should I do what should I do โอ้โอ้เย่ EDF มาแล้วทหารมาแล้ว เล่นมันเล่นตูดมัน เล่นมันฆ่ามันทำไมเดี๋ยวเมื่อกี้กูพูดว่าตูดใช่ไหมไม่นะ
I've never seen creatures like these before.
หัวหน้า แคป หัวหน้าแคป
EDF!
มาเขาสอนเราใช้อาวุธแล้วครับ มาเริ่ม โอ้โห นี่หุ่นอะไรเนี่ย ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นหุ่นนะครับ ผมพูดได้คำเดียวว่า Metal Gear กด R เพื่อ reload แม็กเดี๋ยวก่อนดิ <laughs> แม็กมันเข้าไปก่อนมือ แม็กมันเข้าไปก่อนมือ กด shift เพื่อวิ่ง เย้ซูมไปที่ตูดเลยใช่แล้ว ปีศาจอาจจะอยู่ที่ไหนก็ได้ดังนั้น stay alert ไว้
Keep up. Stay close if you want to live.
พลเรือนเดินติดใกล้พวกเราไว้คือ
This is an emergency.
กูแทบจะเข้าไปรวมร่างกันแล้วเนี่ย ไอแมง ฆ่ามันยิง ตายไส้พวกแมงโซโครกนี่เหมือนเกมมาระบายอารมณ์จากคนกลัวแมลงนะครับเนี่ย โอเคใครเป็นคนออกแบบแล้วคือ จะให้คนขึ้นยังไงเนี่ยฮะต้องมีบันไดไม่ใช่เหรออ๋อพวกคุณสามารถวิ่งขึ้นไปได้เลยไม่ต้องใช้ขั้นบันไดโอเค ใครต้องการบันไดกันโอ้ my god ไอ้แมงตายซะแมลงชาวอารักนิกไม่ฉลาดนักโอเคเปิดประตู ไปไหนก็เจอแมลงไปไหนก็เจอแมลงสมแล้วนี่กูเป็นทีมปราบแมลงไอ้พวกมดปลวกตายซะตาย literally มดปลวก มา อ๋อนั่นทางออก แสงส่องขนาดนั้นต้องเป็นทางออกแน่นอนครับแสงขนาดนี้มันคงไม่ใช่ทางตันโอเคผมจะบอกคือผมเปลี่ยนตัว ผมก็ต้องเล่นเป็นตัวละครไว้ฝูสิให้ตายเถอะโอ้ไอเฮียกูออกมาเพื่อเจอมด
The armor's melting.
ที่สุดแห่ง voice acting เพื่อน เอา
We can't reach the corporal in charge of the escort.
โอ้กระจายชุดใหญ่ชุดใหญ่ไฟกระพริบ แม่งอย่างสะใจโอ้โห เอาไป โหหัวชอบจริงๆเลยสะใจเดินเข้าไปปั่นเลย นี่คือเอเลี่ยนบุกโลกเหรอวะเฮ้ย เฮ้ย exoskeleton Metal Gear ขยับได้แล้วโอ้ย Metal Gear
Ready to fight
วู้ นะครับความมันผมอยากขับสักเครื่องมากไอ้ Metal Gear เนี่ย เย้ ชัยชนะเป็นของพวกเรา วู้ ไหนเราไปลองเล่นออนไลน์กันดีกว่า I'm doing my part อู้ yeah ตัวละครหญิงนุ่งสั้นสมแล้วที่เป็นเกมญี่ปุ่นนายมีปัญหาไอ้กบกวนใจใช่หรือไม่
I've fallen and I can't
อู้
ทำไงอ่ะ
get up.
แย่ เป็นเหนื่อยไม่ไหว โอ้ล้มไอ้เหี้ยโอ้โหกูยิงตึกคนในตึกตายเหรอ
EDF
หันไปทางนู้นก่อน
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
กบบินได้
ให้ตายเถอะ จ่าครับผมกลัว ไอ้เหี้ยกบบิน กูยิงไม่ได้
ทำไปถึง
ช่วยโลกใบนี้ไว้ไปเร็ว ไอ้เหี้ยทำไมกบถึงบินได้
มัน แรงมากนะระวังนะเห็นนี้มันไม่อ่อนๆมันเผาแรงมากนะแล้วก็อย่าขยายโดนมันแดก
ถ้าโดนมันแดกแล้วเป็นยังไงอ่ะ
มันจะลากคุณไปไกลๆไกลมากไกลจนเพื่อนช่วยไม่ได้คุณลองบินไปหามันเลย
อู้เลเปียมาแล้วไอ้พวกเปรตอู้
ใครตายก่อนกันเซนเดอร์ หรือกบ
โอ้ my god มันน่ากลัวมาก
พี่ดำ
โอ้โห
ยิงมาที่ตำแหน่ง
ดู
ไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรวะ
นี่ดู
ของผม
เนี่ย
ยิงมาที่ตำแหน่งของผม
มันตามใครอยู่วะ
ตามผมตามอยู่
วู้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 
ดูนะขอเสาฮิวก่อนได้ไหมไอ้ร้านเนี่ย
เอ้า
จ่า
คิดว่า
เหี้ย
ครับ
ตามผมเลย
จ่าครับไอ้บีโดนจับไปแล้ว
เออโดนจับแล้ว
อ้าวยิงด้วย
ผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่ไอ้เหี้ยมันหิ้วไปแล้วอ่ะ
โอเค
ยิงได้นะยิงไอ้ตัวที่จับได้นะ
โอเคยิงได้ยิงได้ผมใช้ไอ้ดีที่ผมเอาเลเปียมา
โอ้โดนงับเลยครับ
กูแลกดอ
จะตาย
ที่รักผมแลกดอน่ะ
คุณเอ้ยเราเลยผมจะช่วยใครได้วะ
ใครตี
ไอบีโดนแดกไปแล้ว
ตี
มันเอาบีไปแล้ว ผมเอามือปิดตูดตัวเองอยู่ห้ามดู
คุณบินคุณไปกัน
ไปเร็ว
คุณไล่อยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ย
แล้วกูจะไปช่วยยังไงวะ
ไป EDF
อีมาแล้วอี
ดู something
ผมเดินหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวกลัวเลย
กูตายข้างบนแล้วกูจะใครจะขึ้นมาช่วยกูยังไงเนี่ยแล้วกูก็คิดว่าสู้กับแมลงมันน่ากลัวสุดแล้ว
โอเคเลย
แม่ครับกบบินได้ กบบินได้ไม่มีจริงมันทำร้ายเราไม่ได้กบบินได้
พี่ไม่โดนงับไปแล้วแล้วก็พี่ก็ไปหา
Help me ทับตึกถล่ม
ที่กบไป
ไม่ เรียกหน่วยกู้ภัย กูติดอยู่ในซากตึก เดี๋ยวผมมาช่วยบีก็ได้
เฮ้ย
มาแล้วมาอย่างเยอะเลย
ยังมีอีกเหรอ
เยอะมาก
เยี่ยม
ไปลงมาที่รถไฟ
Yes yes
โอ้โห
finally
พี่เก็บของ
ดูบนฟ้าดูบนฟ้า
มึงต้องรอกูเล่นแน่ๆ คือมันน่ากลัวมากเลยอะมันบินเป็น formation ด้วยอะมึง
ตาแรกไม่ใช่เหรอ
วู้
แม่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 
ผมยังไม่รู้ว่าผมกดอะไรเพื่อปาระเบิด
พี่ระเบิดเลย
มีแต่ผม
เข้ามาเลยพวกกบเวน
พี่เล่นเมาส์ดิพี่เล่นประกอบมาเฮ้ยฮัลโหลไปเอาจริงวะ
ไม่มีอะมีแต่มี
เต็ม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 
อ๋อโดนจับ
โอ้โหไอ้เหี้ยกูยิงหัวท่าใส่ขาด้วยกันนะ
โอ้ my god what the fuck นิโคไล are you alright ทำไมมันไม่ตายวะตัวที่จับเบียร์ โอเค take that asshole เอ็มนายปลอดภัยไหม โอเค
กูน่าขอเสาที่ขาย ผมไม่ถอยกัน โหทองกูขาวมากตอนนี้
สักครู่หนึ่ง
ไหนวะ โอ้โห
มึงอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลย
อยู่ข้างบนสีเหลืองอะ
เปเป้ เปเป้เดอะฟร็อกอัพเลย
ผมเล่นลักโซ
เฟเฟ่เดอะฟ็อก
ยิงกูเดี๋ยว
อ้ากูโดนกบแดง โอเคเกือบ
ทุบก็ใช้เลือดเพื่อนนะเที่ยวโคตรเยอะเลยสัตว์กบเที่ย
มันมอนมันวิ่งแปลกๆแบบ ยี่หมุนติ้วเลย เกาะอยู่บนเสาที่มันไม่น่าจะเกาะได้
โอ้
เฮ้ย
ระเบิดสะพานช่วยอีโบลาไอ้เหี้ย Saving Private อีโบลา
โอ้ยจริงกู
ปักกอบ <laughs> ขอโทษคือปืนกูมันไม่ทำงานแบบนั้น
แล้วเลือดไม่เพิ่มอ่ะ มันมากับอะไร
มันมาจากพวกเอเลี่ยนครับ แล้วเขาก็เลยทำให้พวกที่นี่มันแบบ
ไอ้ กับสิ่งมีชีวิตบนโลก
ตัวมันไต่
ก็เลยกลายเป็นเหี้ยอะไรก็ได้ที่แม่งแบบโคตร what the fuck
กูจะพยายามยิงให้ได้เยอะที่สุดก่อนมันลงพื้นก่อนมันเปลี่ยน ไอ้นี่
ตอนที่เหลือเท่าไหร่ว่าจะหมดอ่ะ เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยมันโดนมาแล้ว
ตัวลอย
ยิงตัวเองเฉยขอโทษโอ้ยโดนทำอะไร
โอ้ยโทษ ระเบิดผมเองระเบิดผมเอง
ใช่
โอ้โหกูรำคาญมันคือนอกจากมันบินได้แดกแล้วได้มันยังยิง projectile ได้ด้วยมีอะไรที่มันทำไม่ได้ไหมเนี่ย กูอยู่ไหนเนี่ย
ผมไม่รู้ว่าผมทำอะไรอยู่
<laughs> มันเยอะมาก
แล้วตกของผมก็
เอ้ยเดี๋ยวกล่องยานะเอาปะกล่องเหลือง
มาดามาดามาดา
รอดแล้วเว้ย
เย้สัตว์ประหลาดหมดแล้วเรากลายเรานี่แหละสัตว์ประหลาดทำลายตึกซะ
เออ
อะไรวะ
<laughs> ยิงสัตว์ประหลาดไม่ยิงตึกใช่
มันเหลืออยู่ตัวหนึ่งทางนู้นอ่ะ
ได้เดี๋ยวผมจัดการเอง
นู้นมันอยู่บนตึก
เฮ้ยทำอะไรมึงวะ ว้าว ว้าว
เฮ้ยมันกิ้งว่ะ โอ้กูจะซ้ำมันตายมันคงตายละสนุกจังเลย
ใครตายวะ
เฮ้ย
<laughs>
มันยิงไม่ได้ดิปืนมันเข้าเพื่อนด้วยเหรอ
EDF